ครับครับเดี๋ยวผมจะรีบไปเดี๋ยวนี้นะครับ
ฟีฟ่าคะฟีฟ่า
นั่น นี่คุณมารอผมที่หน้าบริษัททำไมเนี่ยฮะ
ฟีฟ่าคะพอดีว่าฉันทำอาหารเที่ยงมาให้คุณนะคะวันนี้มีแต่ของโปรดของคุณทั้งนั้นเลยนะ นี่ยังร้อนๆอยู่เลยคุณรีบกินนะคะนี่ค่ะ
เออผมรู้แล้วนะ ใช่สิ เงินเดือนของผมออกแล้วนะ เงินเดือนของผมทั้งหมดห้าหมื่นบาทแต่ว่าเจ้านายเขาหักไปสี่หมื่นนะเหลือแค่หมื่นเดียว ถ้างั้น เดี๋ยวผมเก็บไว้ใช้สองพันแล้วกัน ที่เหลือเนี่ยคุณก็เก็บไว้นะฮะ แล้วก็รีบไปได้แล้ว
ฟีฟ่าคะ คุณเก็บเงินไว้ใช้แค่สองพันคุณจะพอใช้เหรอคะ
เฮ้ยเอ้ยพอแล้วนะ คุณน่ะรีบกลับบ้านไปได้แล้วไปไป นี่น่ารำคาญชะมัดเลย คน
ที่รักคะ ทำไมคุณไม่รีบไล่เมียคุณกลับไปเร็วๆเนี่ย คุณรู้ไหมฉันยืนรอตั้งนานแล้วนะ
อ๋ออ๋ออ๋อ ยังงอนผมไปหน่อยเลยนะครับที่รัก อ๋อใช่สิ วันนี้เงินเดือนของผมออกแล้วนะ ได้ครบทุกบาททุกสตางค์เลย <laughs> แต่ว่าผมให้อีเมียหน้าโง่นั้นไปแค่ แปดพัน ส่วนที่เหลือเนี่ยสี่หมื่นเหนาะๆผมให้คุณหมดเลยนะครับ
โอ๊ย ที่รัก ใจเย็นๆสิคะ ที่รักเนี่ยทั้งน่ารักแล้วก็ใจดีกับฉันตลอดเลยนะ ขอบคุณมากเลยนะคะ บ้าน่ะ
เอ๊ะ ฟีฟ่าเขาเก็บเงินไว้ใช้แค่สองพัน เขาต้องไม่พอใช้แน่เลย ถ้างั้นฉันเอาไปเพิ่มให้เขาอีกหน่อยดีกว่า
น่ารักอะ
แต่ว่าสี่หมื่นเนี่ยขอแลกกับการรอนะจ๊ะ อ๋อใช่สิ เห็นคุณบอกว่าคุณอยากได้กระเป๋าอยู่ใบหนึ่งไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวเราไปซื้อกระเป๋าใบนั้นกันนะครับ <laughs> ไป
คุณคะ ผู้ชายคนเมื่อกี้เขาเป็นสามีของคุณเหรอคะ
ใช่ค่ะ ที่ผ่านมา ฉันพยายามทำทุกอย่างเพื่อเขา เพื่อครอบครัวของเรา วันนี้ฉันตั้งใจทำอาหารที่เขาชอบมาให้เขา ทุกวันนี้ ฉันเองต้องเป็นคนทำงานบ้านเองทุกอย่างมาโดยตลอด ฉันรู้นะคะ ว่าเขาออกมาทำงานข้างนอก เขาต้องเหนื่อย ต้องลำบากมากแค่ไหน ฉันก็เลยไม่เคยให้แรงกดดันอะไรกับเขาเลย แต่ฉันคิดไม่ถึงเลย ว่าความสัมพันธ์ของเราที่แต่งงาน และอยู่กินด้วยกันมานานขนาดนี้ ยังสู้ผู้หญิงข้างนอกคนนั้นไม่ได้เลย
เรื่องเป็นแบบนี้นี่เอง คุณคะ เรื่องราวของพวกคุณเนี่ยฉันรู้แล้วนะคะ สามีของคุณเขาทำงานอยู่ที่บริษัทของฉันเองค่ะ งั้นเดี๋ยวเรื่องเนี้ยฉันจะเป็นคนจัดการแทนคุณเอง แต่ว่าตอนนี้เนี่ยนะคะ ฉันว่าคุณรีบกลับบ้านไปพักผ่อนเถอะค่ะ กำลังท้องกำลังไส้อยู่ด้วยฉันว่าคุณควรจะพักผ่อนให้มากๆนะคะ
ค่ะ ฉันต้องขอบคุณคุณมากเลยนะคะ
ค่ะ
เจ้านายครับ เจ้านายทำแบบนี้หมายความว่าไง ทำไมเงินเดือนเดือนนี้ของผมเนี่ยถึงได้แค่หนึ่งหมื่นบาท
เพราะอะไรอย่างนั้นเหรอ ฉันว่าเรื่องนี้เนี่ยนะ ตัวของคุณเองเนี่ย น่าจะรู้ดีอยู่แก่ใจนะ เดือนที่แล้วเนี่ย คุณบอกภรรยาของคุณเองไม่ใช่เหรอ ว่าฉันเป็นคนหักเงินเดือนของคุณสี่หมื่นบาท ถ้าเป็นแบบนั้นก็ดี งั้นนับตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไป ฉันจะหักเงินเดือนของคุณทุกเดือน เดือนละสี่หมื่นบาท แล้วเงินนี้เนี่ยนะ ฉันจะให้ฝ่ายบัญชีโอนไปให้ภรรยาของคุณเอง
เจ้านายครับแต่ว่าเงินนี้มันเป็นเงินเดือนของผมนะครับเจ้านายทำแบบนี้เนี่ยมันไม่ยุติธรรมเลยนะครับ
ไม่ยุติธรรมอย่างนั้นเหรอ ตบเมื่อกี้เนี่ยนะ ฉันตั้งใจตบแทนภรรยาของคุณเอง ฟีฟ่า ทุกวันเนี่ย คุณไม่เคยรู้อะไรเลยใช่ไหม ภรรยาของคุณเนี่ย เขาอยู่ที่บ้านเขาช่วยคุณทำงานบ้านทุกอย่าง ไหนจะช่วยคุณดูแลลูกของคุณอีก แล้วคุณดูสิ่งที่คุณทำกับเขาสิ คุณคิดว่ามันยุติธรรมกับเขาดีแล้วเหรอ ฟีฟ่า คุณดูตัวเองบ้างนะ คุณอยู่ข้างนอกคุณกินคุณเที่ยวคุณดื่มสังสรรค์อย่างสบายใจ แล้วเงินที่คุณได้มาจากน้ำพักน้ำแรงของตัวเองเนี่ย แทนที่คุณจะเก็บเอาไว้ใช้จุนเจือคนในครอบครัวแต่คุณกลับเอาไปให้ผู้หญิงคนอื่นใช้เนี่ยนะ คุณคิดว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ย คุณยังมีความเป็นคนหลงเหลืออยู่ไหม ไม่รู้สึกละอายแก่ใจตัวเองบ้างเลยหรือไง
เจ้านายครับแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องภายในครอบครัวของผมนะครับเจ้านายไม่เห็นต้องมายุ่งด้วยเลยนี่
ฟีฟ่า ฉันขอเตือนสติคุณไว้เลยนะ ผู้หญิงที่อยู่ข้างนอกเนี่ย ต่อให้เขาจะดีกับเรามากแค่ไหน เขาก็ทำได้แค่กิน เที่ยว แล้วก็ดื่มไปพร้อมกับคุณก็แค่นั้นแหละ ถ้าเกิดว่าชีวิตของคุณกำลังตกระกำลำบากอยู่เนี่ย ก็จะมีแค่ผู้หญิงคนเดียวเท่านั้น ที่เขาพร้อมที่จะสู้ไปพร้อมกับคุณ แล้วผู้หญิงคนนั้นเนี่ย ก็ไม่ใช่ใครที่ไหน เขาก็คือภรรยาของคุณนั่นแหละ ฟีฟ่า คุณอย่าคิดนะ ว่าเรื่องเร็วๆที่คุณทำอยู่ข้างนอกเนี่ย ภรรยาของคุณเขาจะไม่รู้เรื่อง ที่จริงแล้วเนี่ย ภรรยาของคุณเขารับรู้เรื่องทุกอย่าง แต่เพราะคำว่าครอบครัวและลูกๆ เขาก็เลยเลือกที่จะเงียบเอาไว้ เพราะเขาไม่อยากให้ครอบครัวของคุณเนี่ยต้องมีรอยแตกร้าว แต่คุณดูตัวคุณเองสิ คุณเคยคิดถึงครอบครัวของคุณ และเคยนึกถึงความรู้สึกของภรรยาของคุณบ้างไหม ฟีฟ่า คุณจำไว้ให้ดีเลยนะ การที่คุณจะมีความรักกับใครสักคนหนึ่งเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ง่ายมากๆ แต่คนรักที่พร้อมที่จะสู้ และพร้อมที่จะลำบากไปพร้อมกับเราเนี่ย คนแบบนี้มันหายากมากเลยนะ แล้วถ้าเกิดวันนี้ คุณยังดื้อดันที่จะทำตัวแบบนี้อีกแล้วก็ คุณก็ไปเก็บข้าวของของคุณ แล้วก็ออกไปจากบริษัทของฉันซะ
เจ้านายครับ เจ้านายอย่าทำแบบนี้เลยนะครับ ผมสำนึกผิดแล้วครับ เจ้านายให้โอกาสผมอีกสักครั้งหนึ่งเถอะนะครับ ฮัลโหล
ที่รักคะที่รักทำอะไรอยู่เหรอคะฉันคิดถึงคุณมากเลยเนี่ยวันนี้เงินเดือนของคุณออกไม่ใช่เหรอคะฉันอยากได้ ไอโฟน สิบห้า คุณช่วยซื้อให้ฉันหน่อยนะคะนะ
ที่หลงที่รักอะไรกัน คุณจำไว้ให้ดีนะ ว่าผมมีลูกมีเมียแล้ว ตั้งแต่นี้เป็นต้นไป คุณก็ไม่ต้องติดต่อมาหาผมอีก เจ้านายครับ ผมสำนึกผิดแล้วจริงๆนะครับ เจ้านายให้โอกาสผมอีกสักครั้งหนึ่งเถอะนะครับ
ตอนนี้คุณคงรู้ตัวแล้วล่ะนะ ว่าคุณเป็นคนผิด ก็ดี รู้ตัวว่าตัวเองผิด ก็กลับไปง้อภรรยาของคุณซะ กลับไปขอโทษเขาซะ
ครับ
เออเดี๋ยวก่อน
ว่าไงครับเจ้านาย
เงินของคุณล่ะ คุณจะไม่เอาไปหรือไง
อ๋อเอาเอาเอาครับ